อ้าวหวาน จัดไปจัดไป จัดไปจัดไป โอเค สวยสวย
อันนี้ต้องใส่ฝีมือได้บ้านที่
อ๋อ อยู่แค่ได้เปรียบวันนี้พี่น้อง เอาคล้องกันเลยบัดนี้ โอ้หวานแต่ละพ่นมา <laughs> ตัวนี้ไหมคืออยู่คืออยู่
ผมเป็นของผมนี่ของผมอ่ะ
ของผู้ใดเดี๋ยวโอ้งามงาม
นี่ของเพิ่นอีกคนท่าน
โอ้คือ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 
ว่าน่ะแล้วเสียนใหญ่ทางโคกอง
โอ้ทางปกครองเฮาสิ
เสียนใหญ่ทางโคกอง
โอ้สุดยอดเลยหมานอยู่หมานอยู่ เอาพี่น้อง ตึกได้มาพอสมควรแล้ว ผู้ใดก็ได้คักอยู่ จนเอาเมียบ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> หมูอยู่แพ้สิได้เปรียบจักหน่อยคือว่าได้หลาย โอ้ยปลาได้หลายดิหมูอยู่แพ้อ๋อ อ๋อ เอาพี่น้อง เฮ้ยม่วนเลยเนาะ โอ้วานได้ไกล
แล้วโลเก็บ เสียเขาเจ้าว่า ใกล้บ้าน พวกเราคนนี้ เราหมูยิงก็ได้มีแต่บักน้องโลกว่า หัวกันไปดึงหัวโจมปลาไหลก่อนมันก็สิได้หลายกันอยู่
ใช่จานไหนได้ ปุ่นบินไปพุ่นเลยบินไปหาแพร่พุ่น
แต่ลงไปเอาว่า
โอ้ยก็ลงไป <laughs> บินไปหาแพร่เลย
ได้จี้เป็นได้ได้จี้
ตะกี้พ่อมานมาได้มื้อนี้ เอาเบิ่งน้องไส้จัดให้ บินไปขึ้นนกนี่เบิ่งได้พี่น้อง บินไปขึ้นนก โอ้นี่ไปช่องนี่ ช่องกลาง โอ้
หาตีอัน
ตีไปเรื่อยๆตีหลายยก
ผู้นี่เลี่ยมหลาย ปลาไม่ของไปกี่นี่ ปลาเลี้ยงของมัน
ใจศาลา
ใส่สลา
อ๋ออย่าล้มแม่เสียนดมอย่าล้ม
อยู่ลง ถ้าบันเฮาบ่ต้องลง เนี่ย รู้กัน ใส่สลาแน่นอนเหรอ
เห็นมีรูปดิวหน้าจอเด้อโทรศัพท์ผู้ใดมาเอานะครับ เห็นมีรูปดิวอยู่หน้าจอครับ ตัวน้อยเอาเมียปีนช่วยผลกินแล้ว อาขอบคุณทุกท่านนะครับเมื่อวานที่เป็นวันเราเอาล่างมาดุขวงนะครับ ทีมงานบัตรประพาสเท่ากับมากกันหลายนะครับมื่อนี้นะครับขอบคุณทุกโรงเรียนที่มาซอยขอบคุณทุกท่าน
หนึ่ง สอง
นะครับ เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับท่านสามารถเอาปลามาสั่งได้นะครับ
จับเอาเลยจับเอาเลย จับเอาเลยเฮ้า โอ้ งามงามงามดอกนี่
ปีนึงตัวซ้ำไหน
โอ้ได้แน่อยู่ได้แน่อยู่ โอเคนะ โอ้ได้ตัวหนาอยู่พี่น้อง อ๋อพ่อแล้วพอนะคุณตามาพ่อแล้ว <laughs> เอาได้แน่อยู่ดอก ได้แน่อยู่ต่างทำบุญไป
เราก็จะขยายออกแล้วก็ติดไฟโซล่าร์เซลล์
เออพี่น้อง เอาเริ่มกลับกันก็มีเริ่มมาใหม่ก็มีเอาบ่เป็นหยัง
สว่างนะครับเพื่อเยาวชน
ก็ได้กันอยู่ครับได้พ่อได้อยู่ผู้ได้หลายก็ได้หลายบักคักพุ่นละ
นะครับได้ตลอดเวลา
มื้อนี่ โอ้ยม่วนม่วนมื้อนี่
อันนี้คือเป้าหมายของการทำผ้าป่านะครับ
เจ็ดขีดถ้าท่านมั่นใจว่าไงก็นั่นเอามาครับเหลืออีกสองรางวัลอยู่แต่ว่าตัวหาโลขึ้นน็อกมือไปแล้วล่ะเลยบนส่งนะครับ พอกันนะครับสองโลอันนี้ของไอแหล่นะครับไอแหล่ครับ อ่าโลเจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดไปแล้วนะโลเจ็ดนะครับ ตอนนี้มีทีมงานพอหลอนโลหามสองกิโลนะครับ ทีมงานของไอแหล่อีกตัวหนึ่งสองกิโลครับ
โอ้
สามรางวัลนี่ได้ไปแล้วแต่ว่าเพื่อให้มั่นใจว่าไงก็สองโลออกมาครับ เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไงก็สองโลออกมาครับ
อ้าวว่า
ไหนหน้าทีมงานดาบจอยอยู่มุมไหนนะ
โอ้บ่ฟ้าวตัวนี้แม่ไม่เรียอยู่
ในพ่อสองตัว
โอ้แยมหน่อยหมานอยู่นี่
ถือ
ติดมาตลอดอยู่นั่นเห็นว่านั่นล่ะ
เนี่ยนะน้องถือถือพ่อเนี่ย
ไปทกปลาเนี่ยตัวนี้โศกครับ
ติดมาตลอดแล้ว โอ้เริ่มเมียแล้วครับเมียแล้วบ้านี่เอ้า แม่
คนคิดคนแห
โอ้กลับแล้วกลับแล้วพี่น้องมันมัน
แหสิบแปดผืน
โอ้พูดเราไปแล้วพี่น้องเฮา
ปอพาน
คุณสามสามสอบสองสอบหนึ่ง
มันมันครับมันมันครับ ใช่
พุ่น
โอ้ทีมงานทีมงานบ้านไหนก็เฮา
ใกล้ครับ
น้องตะไคร้เฮานี่โอ้ ไปไปหามไปแล้ว เต็มเข่งเลย อีกสองกระสอบเลี้ยงสองกระสอบ ทีมน้องตะไคร้เลี้ยงสองสอบ
น้องตะไคร้นี่เกือบร้อยโลมันละ
เอ้ยน้องตะไคร้เอาไปเป็นร้อยกว่าโลหมดละ เอาเอากลับแล้วพี่น้อง โอ้หมานหมานอยู่ทีมนี่แข็งแข็ง โอ้ผลมาอีกสอบแล้วพี่พี่น้อง พอปันใดฟังนี่โอเคอยู่
ตั้งเหรอเนี่ยเดี๋ยวอยู่นี่
อ่ามันหมาพอกันไหมเด้อฮะพ่อน้องไหม <laughs> ที่น้ำ โอ้น้องสองห้องมาติ
แม่นของเฮา
โอ้ยน้ำไปแต่เพียงเนี่ย อ่าทีมน้องตะไคร้เขากลับแล้วพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ เป็นร้อยโลที่บ่ เออพี่น้องมึงเตรียมเลย นี่หักหลายหักหลายหักหลายหัก โอ้บังแน่บังแน่เฮ้ยเฮ้ย ว้าดมหาศาลเลย เอองามครับ โอ้ หนึ่งโอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง สอง ตัวใหญ่ครับ
เพิ่นให้ได้กินเนาะนี่
โอ้ย เก่งครับเก่งครับ
ไอ้เพิ่นให้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ก็สองโลกว่า ใหญ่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 หลายพี่น้องหลายมันมันครับมันมัน ว้าเบิ่งในดินไหม เบิ่งดินไหมพี่น้องเบิ่งดินนะ เออเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ย โอ้
ปลาจีนปลาจีน
ปลาจีน
ว่าไปยังดาวไอ้ไอ้ของแท้อยู่ไอ้โคตรมัน
มาแล้วผู้หมานก็โม่ผู้นี้แหละครับหมานก็โม่นี่ โอ้ยหมานก็โม่หมานก็โม่ อันพอนี่คนนี้แหละหมานก็โม่ สุดยอดมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
มาจากทวันครับ
โอ้ทวัดบุรีโอ้สุดยอดสุดยอด ปันเพิ่นไปกินแล้วได้นี่ครับนี่ ปันเพิ่นไปกินแล้วสุดยอดสุดยอด นี่ละหมานงูท้ายครูครับพอเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเอาไปยังไงนี่ เฮ้ย แม่ เตียรถนี่กี่
เออเดี๋ยวก่อน
ป้าพี่น้องมึง โอ้ยเบิ่งเนี่ย แม่เบิ่งเนี่ยเต็มเลย
โลละห้าสิบบาทเลยมั้ง
อ๋อเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเนี่ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
แล้วก็ให้เจ้าหอสองตัวคนละ
ป้าเบิ่งเนี่ย พูดไหม เต็มรถเลย <laughs> โอ้ย เตรียมรถเมื่อกี้ เอาเมียมาได้ดอกมื้อนี้ยางแตกคักซึ่งอยู่ในกระสอบพี่น้อง เริ่มกลับแล้วพี่น้อง โอ้เริ่มกลับแล้วพี่น้องเริ่มกลับแล้ว แค่เริ่มกลับแล้ว โอ้เฮียงไปทางไหนตะป่า
เมื่ออ่านแล้วอยู่ทางหน้าเพ อยากกลับมาบ้านเฮาเด้ บัดยามคืนฮอด
เอาพี่น้อง เอาเส้นแหก็เริ่มกลับกันแน่แล้ว หมูอยู่กับบ้านสู่กันไปพี่น้องหมานอยู่ ได้หลายอยู่ปลามันนี่กันส่วนมากปลาจีน ปลาจีนจะหลายก็หมู พี่น้อง เอามันหมานครับมันหมานเจอกันไหมครับ